สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถครอบครัวตัวแรงกันหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังอยู่กับรถครอบครัวอีกหนึ่งคลิปนะ แต่วันนี้เราอยู่กับรถ ห้า ประตูนะครับ เป็นรถจากค่าย Audi ในรุ่น อาร์ เอส สี่ Avant นะครับ ที่อยู่กับคันนี้เป็นตัว Generation ที่ สี่ นะครับ ผลิตในช่วงปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับ แต่รถคันนี้จะใช้พื้นฐานของ Audi เอ สี่ นะครับ เอ สี่ จะเป็น Generation ที่ ห้า นะครับ ไม่งงนะ อาร์ เอส สี่ เป็น Gen สี่ เพราะว่าในตัว เอ สี่ Gen หนึ่ง มันไม่มีตัว อาร์ เอส นะครับ <laughs> รหัส body จะเป็น บี เก้า นะครับ Type แปด ดับเบิลยู นะครับ เริ่มต้นผลิตในช่วงปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ รถคันนี้จะจัดอยู่ในพิกัด Compact Luxury D Segment นะครับ เป็นรถสายหรูนะ Layout จะวางเป็นเครื่องวางหน้าขับ สี่ นะครับ ระบบ Quattro ของค่าย Audi นั่นเองนี่เห็นไหมนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง สองจุดเก้า ลิตร วี หก Twin Turbo นะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี องศาเฉียงของตัว V อยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ รหัสเครื่องจะเป็น อี เอ แปดสามเก้า แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบจนถึง หกพันเจ็ดร้อย รอบเลยนะครับ มานานมากๆเลยนะครับสำหรับแรงม้านะ แล้วก็ torque อยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร ตั้งแต่ สองพัน รอบจนถึง ห้าพัน รอบเลยนะครับ เกียร์เป็น แปด speed ออโต้นะครับ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง วิ top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่ากล่องล็อกนะ จริงๆมันวิ่งได้แรงกว่านี้แบบมากๆเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลโดยประมาณนะครับ ราคาขายในบ้านเราอยู่ที่ หกจุดสี่เก้าเก้า ล้านนะครับ หรือ หกล้านห้า นั่นแหละนะ ตีเป็นเลขกลมๆไปนะครับ แต่โฉมในบ้านเราเป็นโฉมพิเศษนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ใช่โฉมพิเศษราคาน่าจะถูกลงไปกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันแล้วกันว่ามันพิเศษยังไงเนาะ ก็เป็นไงภายในสายหรูหรานะครับ แทบไม่มีคาร์บอนเลย เพราะเขาบอกว่ามันคือสาย Luxury ยังไงล่ะ เห็นไหม <laughs> body มีแค่ ห้า ประตู wagon อย่างเดียวนะสำหรับโฉม อาร์ เอส นะครับ มันจะมีตัว สี่ ประตูซีดานกับ ห้า ประตู wagon ในโฉม เอ สี่ ธรรมดานะครับ ก็ช่างมันแล้วกันเนาะ ไปไปลุยกันดีกว่านี่ไงสองท่อคู่ออกตูดนะครับโคตรเท่เลยเป็นรถที่ผมชอบมากๆ บอกตรงๆว่าชอบมากๆนะครับ มันดูแบบว่าบรรทุกของได้เยอะดีแล้วก็มันแรง <laughs> Redline เริ่มต้นที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย นะครับ กล่องตัดที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันสี่ร้อย นะ โดยประมาณนะครับ ที่อยู่กับคันนี้เป็นสเปคเอเชียนะ เพราะว่าพวงมาลัยขวานี่เห็นไหม ในบ้านเราขอนับคำว่าเป็นซีรีส์สี่ได้ไหม ในโฉมสี่แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะใช้เรียกคำว่าอะไรอะนะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม โมเดลนะ คือตัวแรกเริ่มต้นเป็นตัว เอ สี่ สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ เอส นะครับ เป็นตัว สี่ ประตูซีดาน คันนั้นจะเป็นโฉมขับหน้านะ เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี สี่ สูบเรียงนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า torque สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินะ ราคาขายอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ ส่วนรุ่นที่สองก็คือตัว Wagon นะครับ เป็นตัว เอ สี่ Advance นะครับ สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ นะครับ ไอตัว สี่สิบ สี่สิบห้า นี่น่าจะหมายถึงความแรงของเครื่องยนต์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขานับยังไงนะ อืม เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะจูนแรงม้าเพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้านะครับ torque สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และก็โฉมนี้จะได้เป็นโฉมตัวขับสี่แล้วนะครับ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดศูนย์ วินะ ราคาขายอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านนะครับ เป็นไง เพิ่มราคาเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มเงินอีกประมาณ เจ็ดแปด แสนนะครับ ได้เป็นขับสี่แล้วก็เครื่องแรง แล้วก็เป็นตัว wagon ด้วย คิดว่าคุ้มไหม ส่วนรุ่นที่สาม รุ่นที่เราบอกไปนะครับ คือตัว อาร์ เอส สี่ แต่ของบ้านเราจะเป็นโฉม Competition นะครับ ทุกอย่างเหมือนกับรุ่นที่เราว่ามาตอนเริ่มต้นเลยนะครับ แรงม้า สี่สี่สี่ torque หกร้อย นะครับ All Wheel Drive ราคา หกจุดห้า ล้านนะครับ แต่มันต่างจากรุ่นปกติยังไงใช่ไหมครับ มันคือตัว เอ วัน Quattro Competition นะครับ จุดที่ต่างหลักๆเลยคือปลดล็อก อี ซี ยู นะครับ ตอนแรกเราบอกไปว่ารถคันนี้มันล็อกกล่องที่ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นโฉมในบ้านเราอ่ะจะวิ่งไปได้ถึง สองร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าวิ่งถึงหรือเปล่านะ เขาแค่บอกว่า top speed สองร้อยเก้าสิบ นะ <laughs> ถึงแหละนะเนาะใช่ไหม แล้วก็ได้ล้อลายใหม่นะครับ ของเรานี่เป็นลายเก่านะ เป็นลาย two-tone ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปหาข้อมูลดูเอาเองแล้วกัน เขียนว่า อาร์ เอส สี่ Advance ก็ขึ้นแล้วนะ <laughs> แล้วก็ได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ใต้ประตูด้วยนะครับ ไอ้ตรงแบบว่า เออหลบ น่าจะตรงไอ้นี่ปะที่แบบว่าเวลาเราเปิดประตูแล้วมันจะมีเขาเรียกอะไรวะ body อ่ะ มันจะมี แอล อี ดี shift light โผล่ขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ท่อใหม่นะครับ เป็นท่อสีดำของเราจะเป็นสีเงินเงินเห็นไหมข้างล่างอ่ะ อืม ซึ่งมาซื้อเองได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ <laughs> แต่หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ย เขาเพิ่มให้ฟรีเลยแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ราคาขายมันจะแพงขึ้นมาจากเดิมอีก สี่แสน บาทเลยนะครับ โดยรวมๆที่ว่ามานี่คือราคา สี่แสน บาทนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่า Audi เขาคิดราคารวมมาให้แล้วเป็นราคา หกจุดห้า ล้านยังไงล่ะ ก็คลิปนี้ Audi ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้เนี่ย เราเรียกเลย <laughs> ไม่ต้องติดเข้ามานะ ไม่รับนะ ที่มากชอบมากๆ โดยรวม body จะเหมือนตัว อาร์ เอส หก หมดเลยนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส หก จะได้เป็นเครื่องยนต์ สี่พัน ซีซี มั้ง เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าจะทำไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ในอนาคต อืม แต่ทางมิติตัวรถอ่ะ รู้แน่ๆเลยคือตัว อาร์ เอส หก อ่ะนะครับ โป่งจะใหญ่กว่า โป่งหน้าโป่งหลังจะใหญ่แบบนูนออกมาเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวยศ ตัวรถ เออ ตัวยศอะไรล่ะ จะยาวกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียว คิดถึงเหมือนกันนะ ในอดีตแบบว่าตัว อาร์ เอส หก เคยมีแบบว่าโฉม วี สิบ เครื่อง Lamborghini ด้วยนะ โคตรเท่เลย เสียงโคตรโหดนะครับ ผมชอบลงรถตัวนี้เว้ย มันขนของได้เยอะดิ เพราะบ้านสายซิ่งอะ ถึงกูจะเอาไว้ขับคนเดียวก็เถอะ คิดว่ามันจะวิ่งถึง สองร้อยเก้าสิบไหมผมอยากรู้เหมือนกันนะสเปคในบ้านเราอะเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นก็น่าจะถึงแหละเนาะใช่ป่ะ น้องๆซุปเปอร์คาร์เลยนะทั้งๆที่มันแบบว่านั่งได้แบบว่า ห้าคน บรรทุกของได้ด้วย โคตรโหดเลยนะรถคันนี้ใช่ไหม ตัวแรงจากสัญชาติเยอรมันครับใช่ไหมเยอรมันปะใช่แหละ Volkswagen Group <laughs> ลืมแล้วนะครับ ไม่ได้ทำค่ายนี้แบบนานจัดๆ ไปก็ประมาณนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราตัดไปตอนแต่งเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา ปี สองพันสิบแปด Audi อาร์ เอส สี่ Avant นะครับ เดิมๆ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ พี เอส นะ torque หกร้อย นิวตันเมตร น้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ รถหน้าหนัก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความจุกระบอกสูบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะครับ วางเป็นเครื่อง หกจุดสอง ลิตร วี แปด ได้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง ห้าจุดสอง ลิตร วี สิบ ได้ แล้วก็เป็นเครื่อง Racing สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียงได้ นี่เป็นเครื่อง สอง เจ นะครับ ไอ วี สิบ นี่เป็นเครื่อง Lamborghini นะครับ ตัว Gallardo นะ เป็นรถขับสี่นะครับ แปลงมันขับหลังได้ แล้วจะแปลงทำไมล่ะใช่ไหม <laughs> ชุดแต่งนะครับ เป็นของ เอ บี ที นะครับ แล้วก็ของ Forza นะครับ เรามาเข้าเกี่ยวกับชุดแต่งอันนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ เอ บี ที Sportline นะครับ เป็นสำนักแข่งรถ และก็รับแต่งรถด้วยจากประเทศเยอรมันนะครับ สปอยเลอร์หลังไม่มีนะ อืม ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่พัฒนาเกี่ยวกับเครือ Volkswagen ไม่รู้ว่าไปคุยกันยังไงนะครับ หรือดีลกันยังไงนะ เขามีแบบว่า ชุดแต่งแล้วก็รับแต่งเครื่องด้วยของค่าย Volkswagen แบบแทบทุกรุ่นเลยนะครับ Audi นี่มีทุกรุ่นเลยนะ รุ่นเด่นๆก็จะมีแบบว่าตัว เอ บี ที พัน เอช พี นะครับ มันคือตัว ไอ เอส หก กับ ไอ เอส เจ็ด นี่แหละ เอาไปโมเพิ่มจากเครื่องเดิมๆเป็นพันแรงม้านะครับ โคตรจะโหดเลยนะ มองตรง ไม่รู้ว่าเอาไปไล่มนยังไงเหมือนกัน <laughs> เดิมๆเป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับ ขอบ อ่า ขอบ ยี่สิบ นะครับ ความกว้าง สามสิบ สองเจ็ดห้า นะครับ ใส่เป็น สามหนึ่งห้า ไป ข้างหลัง สองเจ็ดห้า เท่ากันนะครับ สเปคเดียวกันเลย หน้าหยาง หน้าหลัง เออ หน้าหยางอะไร <laughs> ก็สบายดีนะ เพราะว่ามันหายางง่ายเว้ย หน้าหลังสเปคเดียวกันเลย ไม่ต้องคิดเยอะเลย แม็กอันนี้เรามีในดวงใจอยู่แล้วนะครับ ไอ้แหมโคตรเท่ มันเป็น center lock เว้ยอันเนี้ย ดูดิ เห็นไหม เลยใส่ไปเลย มันเท่ดีนะครับ ขยายไซส์แม็กไม่ได้นะ Sport Race นะครับ เลี้ยวง่ายอยู่นะ หกจุดห้า นะ เลี้ยวง่ายกว่าคัน Ferrari ที่เราทำไปอีกเว้ย ขนาดเร็วอย่างยาก ทั้งๆที่มิติตัวรถคันนี้เหมือนว่ามันจะกว้างกว่าปะ roll bar นี้ไม่ใส่นะ ใส่ roll bar เยอะๆแล้วเหมือนแบบว่ามันเต็มไปอ่ะ มันไม่ดูเป็นรถแบบรถครอบครัว <laughs> เราจะมาในธีมแบบพ่อบ้านสายซิ่งเว้ย เท่ไหมเท่นะ นี่ท่อเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นท่อแบบว่าเราใส่ชุดแต่งมา มันเลยแต่งท่อเพิ่มมา ท่อเรส ไอ้เสียงยังโหดอ่ะ ขยาย redline นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ ถ้าเกิดเป็นตัวของเราจะเป็นตัว twin turbo นะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่าแล้วกัน เอาสเปคมาให้อยู่ <laughs> เราแต่งอะไรไปบ้างนะครับ จากเดิมๆ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เป็น เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า จาก torque หกร้อย นิวตันเมตร เป็น หนึ่งพันเก้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ จากน้ำหนัก หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ป่ะ ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับ หน้าหนัก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเจ็ด ความจุกระบอกสูบจากเท่าไหร่นะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี เป็น สามพันสามร้อย ซีซี นะครับ ก็ป่ะไปดูดีกว่ามันทำสีอะไรได้บ้าง เดิมๆเป็นสีเทานะครับ เทาแบบเทาเงาใช่ไหม บรอนซ์เทาแล้วก็เงาด้วย <laughs> อันนี้เป็นบรอนซ์เงินแบบสว่างๆ แล้วก็สีขาวโหยจ้าแบบแสบตา สีแดงนะครับ ข้างหน้าโคตรเท่เลย โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Headlight เท่จัดๆ สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนี่ คนไทยชอบซื้อสีนี้กันเว้ย ผมว่ามันก็เท่ดี แต่ว่าผมจะไม่ไปสีเขียวนะคลิปนี้ สีนี้ไหม คลีนคลีนดีนะครับ ใส่ไปเลย ฝากระโปรงหน้านะครับ เปลี่ยนได้เป็นแบบนี้นะ ให้ดูเฉยๆ แต่ไม่ใส่นะ หรือใส่ดี ใส่ไปเลยนะ เรามาตีมแบบพ่อบ้านสายซิ่งแล้ว <laughs> กระจกเป็นไอ้นี่นะ ดำด้านนะครับ น่าเสียดาย และเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ ห้ามเปลี่ยน สปอยเลอร์หลังนะครับ คาร์บอนไป ไอ้ยิงไง ล้อแม็ก อันนี้จริงๆเรามันเป็นล้อฟอร์สนะ กรุ๊ปหนึ่ง ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงกลางนะครับ ไม่เปลี่ยน ข้างใน ไม่เปลี่ยน <laughs> เฮ้ย กรุ๊ปสามนะครับ กรุ๊ปสามนี่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ขอบ ขอบแดงไหม ไม่เอาไม่สวยมันมันเยอะไป <laughs> inner นี้ข้างในนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วก็เอาลิฟต์เราใส่เอาแบบ สีแดงอย่างเดียวแล้วกัน ไปแบบเดิมๆ clean ๆเลยแล้ววันนี้เอออย่างเงี้ยเนี่ย นี่ให้มันรู้ไงว่ามันมีดำทับแดงใช่ไหมปั๊มเบรกนะครับแต่ปั๊มเบรก เคยเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองแล้วมันสวยเราจะใส่สีเหลืองแล้วกัน สวยปะไม่รู้ ไม่รู้ใส่แล้ว <laughs> ไอ้เป็นไงเหลืองแดงเทามันเท่นะเว้ยก็ประมาณเดียวนะ นี่เป็นไงเราออกมาแล้วนะครับเท่ปะโคตรเท่โคตรชอบเลย ตอนแรก redline อยู่เท่าไหร่นะ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย ใช่ไหมอันนี้ขยับเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับมาดูว่ากล่องมันตัดที่เท่าไหร่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ไอ้งั้นรอบนี้ไม่ชนป้ายเว้ย <laughs> ปกติชนทุกคลิปเลยนะครับ ก็มามาเข้าเกี่ยวกับเรื่องรถคันนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเราจะแบ่งเป็นคลาสนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะนะมันจะใช้ชื่อว่า Audi เอ สี่ นะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาเป็นรุ่นกลางนะครับจะใช้เป็นชื่อว่า Audi เอส สี่ นะครับ เอส สี่ นะส่วนตัวท็อปของเราตัวนี้จะเป็น อาร์ เอส สี่ นะครับอืม ในตัว เอส สี่ นะครับก่อนจะมาเป็น อาร์ เอส อ่ะมันจะใช้เป็นเครื่องตัวเดียวของเราเลยนะครับคือตัว E เท่าไหร่นะ อี เอ แปดสามเก้ามั้งนะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะรหัสเครื่องอืม แต่ว่าที่อยู่ในตัว เอส สี่ อ่ะ ซี ซี อยู่ที่ สามพัน ซี ซี นะครับไม่ใช่ตัว สองพันเก้าร้อย นะของเราเป็น สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมนะครับ ในตัวนั้นน่าจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก Twin Scroll Turbo นะครับที่เราว่าไปเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับแต่ว่าโข่งไอเสียมีสองรูช่วยรีดลมนะครับอืม สามร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า torque ห้าร้อย นิวตันเมตรสำหรับตัวนั้นนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดสี่ วินะ top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับราคาในไทยไม่รู้เพราะว่าในไทยไม่มีขายตัวนั้นนะครับสเปคก็ไม่ได้แย่เห็นไหมแล้วก็แรงม้าอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าแรงม้า top speed ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะหลายๆคนก็อาจจะงงว่าอ้าว พอเป็นตัว เอส สี่ เป็นเครื่อง สามพัน พอมาเป็น อาร์ เอส สี่ ทำไมเป็นเครื่อง สองพันเก้าร้อย ล่ะใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะ ถ้าเกิดเราไปดูตัว อะไรอะลูกสูบกับช่วงชักนะครับ ลูกสูบเท่ากันเลย แปดสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับจะต่างกันตรงที่ช่วงชักนะครับช่วงชักในตัว เอส สี่ จะอยู่ที่ แปดสิบเก้า มิลลิเมตรส่วนของเราอยู่ที่ แปดสิบหก มิลลิเมตรนะครับหายไป สาม มิลนะครับอืม แล้วก็เทอร์โบนะครับตัวนั้นจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวใช่ไหมของเราจะเป็น twin turbo นะครับเทอร์โบคู่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลตรงส่วนนี้อธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆแต่ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดจะให้ถูกต้องต้องไปหาข้อมูลอย่างอื่นที่แบบ ช่องอื่นที่มันอธิบายละเอียดอีกทีนึงนะครับอืม หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ย ซี ซี ลดแล้วมันแรงขึ้นได้ยังไงล่ะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันทำได้นะครับ ซึ่งหลายๆค่ายก็ใช้แบบนั้นเหมือนกันนะครับพวกสำนักแต่งต่างๆนานาก็ใช้แบบนี้เหมือนกันคือเข้าใจง่ายๆเลย สำหรับช่วงชักนะครับที่มันหายไปสามมิลนะนั่นหมายความว่าก้านสูบมัน ลงต่ำลงนะครับเขาเรียกอะไรอะ หดก้านสูบสิใช้คำนี้ดีกว่าเนาะฝนตกแรงมากรถค่อนข้างไหลขออภัยแล้วกันนะครับมาเข้าเรื่องต่อ <laughs> ก้านสูบมันสั้นลงนะครับซึ่งแน่นอนผมจะอธิบายไว้หลายๆคลิปแล้ว การที่ก้านมันสั้นน่ะมันจะสามารถปั่นรอบขึ้นไปให้ได้เร็วขึ้นอีกแบบมากๆเลยนะครับ แค่เราเพิ่ม redline เข้าไปแค่นั้นรถมันก็แรงขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าวิธีที่ทำง่ายๆที่สุด มันไม่ต้องเพิ่ม redline ก็ได้ เขาจะทำยังไงล่ะ ด้วยความที่มันหายไปสามมิลลิเมตรใช่ไหมวิธีที่สิ้นคิดที่สุดเลยคือคุณเอาเสื้อสูบไปปาดลงนะครับ แค่นั้นกำลังอัดมันก็เพิ่มขึ้นแล้วและบวกกับ redline ที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมเครื่องมันก็แรงขึ้นแล้วนะครับ แต่เราจะ advance ขึ้นไปอีกเราจะไม่ใช้วิธีนั้นถ้าเกิดเป็นผมนะครับ ผมจะเพิ่มปริมาณของลูกสูบขึ้นไปนะครับ เราวัดแบบง่ายๆเข้าใจแบบง่ายๆอย่างสมมุติ เราวัดจากหัวลูกสูบลงไปที่กระโปรงลูกนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณสี่สิบมิลใช่ไหมสมมตินะอันนี้สมมตินะนะครับ เราก็แค่เพิ่มขึ้นไปเป็นสี่สิบสองมิลนะครับหรือสี่สิบสามมิลแค่นั้นระยะสูงของลูกสูบมันก็มาทดแทนระยะของก้านสูบที่หายไปแล้ว สิ่งที่ได้คืออะไรลูกสูบทนขึ้นนะครับเพราะว่ามันหนาขึ้นไงนึกออกไหมพอมันหนาขึ้นลูกสูบทนขึ้นเราสามารถอัดน้ำมันเข้าไปได้เยอะขึ้นแล้วก็อัดอากาศเข้าไปได้เยอะขึ้นเพราะว่าเทอร์โบมันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลูกนึกออกไหมแค่นั้นกำลังอัดมันก็มหาศาลแล้วต่อให้ redline เท่าเดิมเครื่องมันก็แรงขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วนึกออกไหม แต่สิ่งที่จะได้มาก็คืออะไรน้ำหนักของเครื่องยนต์จะเพิ่มเยอะกว่าขึ้นเพิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมเออนะครับ อันนี้คือแบบว่าไม่เอาหลักการเลยนะอธิบายแบบง่ายๆแต่ไม่ถูกต้องเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> นึกออกไหมอ่ามันก็ใช้วิธีนั้นได้นะครับ แต่หลายคนเลยจะได้ไม่งงว่าเอ้ยทำไมเครื่องพอซีซีมันลดลงมันแรงขึ้นได้ยังไงนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน และหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพอยัดบูทเข้าไปมันจะไม่พังเหรอเขาต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่อะนะครับ เท่าที่ผมเจอมานะรถที่กำลังอัดเยอะๆมากๆนะครับจุดที่จะพังคือลูกสูบจะแตกอย่างแรกเลยนะครับลูกสูบจะแตกอย่างที่สอง ก้านสูบจะขาดนะครับมีแค่สองอย่างนี้แหละผมไม่ค่อยเจอเลยนะที่แบบว่ากำลังอัดเยอะๆแล้วแบบว่าเสื้อสูบแตกฝาสูบแตกอะไรแตกไม่ส่วนเรื่องวาล์วขาดอันนี้อยู่ที่ redline นะครับรอบเครื่องถ้าเกิดปั่นเร็วไปวัตถุดิบ material ที่ใช้ในการผลิตอะของฝาเขาเรียกอะไรวะ ของวาล์วเออของวาล์ว มันทนสู้ความเร็วไม่ได้มันก็ขาดนะครับ อันนั้นจะเป็นของช่วงปลายแล้ว ปลายเหตุปลายเหตุ ก็ปะประมาณนี้ก่อนเนาะ ต้องโทษทีเพราะว่าบางทีอ่ะผมเขาเรียกอะไรอ่ะขับไปแล้วก็พูดไปไม่มีสคริปต์นะครับคำพูดที่ออกมานี่คือออกมาจากในหัวเลยก็มีผิดบ้างถูกบ้างไล่เรียงไม่ถูกบ้างยังไงก็ขออภัยแล้วกันเนาะก็ไปทดสอบ top speed ดีกว่านะครับ นี่ไงโคตรเท่ เป็นขับสี่เพราะงั้น burn โชว์ไม่ได้นะ <laughs> พวงมาลัยขวาด้วยเท่มากเลยนะ อืมจุ่มเข้าไป เป็นเกียร์ของบริษัท แซด เอฟ มั้งนะครับ แซด เอฟ Tiptronic ทำไมไม่ใช้ พี ดี เค ของ Porsche ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แหมค่ายเดียวกันงกทำไมใช่ไหม <laughs> ขอยืมใช้นิดนึงก็ไม่ได้ ถนนยังไม่แห้งดีเลยนะครับฝนเพิ่งตกไป ลื่นนิดๆหน่อยๆเกือบเฉียว เลี้ยวเลนสองใครสั่งสอนวะ หกล้านห้าวิ่งได้สองร้อยเก้าสิบนี่โหดมากเลยนะ และแม่งบรรทุกแบบว่าได้เต็มที่ด้วยนะรถอะสุดยอดมาก คิดได้ไงวะ
You have arrived at your destination.
อ๋อเมื่อกี้ลืมไปเว้ยไอตัว เอ บี ที เนี่ยเขามีรถแข่งด้วยนะเขาใช้ในช่วงปี สองพันเก้า นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า ได้แชมป์หรือได้อะไรยังไงไหมนะครับเขาได้เอาตัว Audi เอ สี่ ไปลงแข่งนะครับในปี สองพันเก้า นะในรายการ ดี ที เอ็ม นะครับ ลงแข่งในนามของทีมเขาเองคือตัว เอ บี ที Sportline โคตรเท่เลย เท่มากๆ สี่ร้อยสิบห้า นะครับ ก็ไปสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะ Subscribe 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 โอเคเจอได้น้องรถตัวแรงมากบอกเลย